อ้าว
มันข้ามเศียรพระก็สิให้เบิ่ง
ปากกา ปากกาพี่น้อง
ข้ามเศียรพระเนาะ
ข้างล่างเด้
ข้างล่าง
เน้นตัวใด
34 กับ 8 83 นี่ละ
สาม
83กับ34
เออ 34นี่บ่ออกเสียดิ
แปด
วันนี้อาจจะออกก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยว85เอาบ่ได้
เป็นยังไง
มันคือของเพิ่นบ่เอา มัก 86 คนแล้ว แต่ว่ามันเป็นเลขดับของ
อ่า
ล่างนี่ดับหกขึ้นบ่
ดับ 6 ดับ 7หมดแล้ว
ดับหกดับเจ็ด
ดับ 0 3 2แต่ว่าที่ติดบ่ก็สิมันสิเป็นแบบไหนแต่ว่าให้ทุบความลงวันเนี่ยบ่มั่นใจ
เป็นยังไง
บ่ให้ทุ่มหำมันมา
เออว่าย่านมัน
ย่านเดี๋ยวย่านมาถึงวันนี้
ย่านพลาดแม่ย่านแต่มี6เนี่ยย่านออก86ไปสิละ
อืม
ตอนมันขึ้นอยู่ดิ
เอา ทำเนี่ยเนาะ
ตอนนั้นละ
โอเคเอาโชว์ให้เนี่ย
มันข้ามเศียรพระเดี๋ยวให้เบิ่งซั่นดอกมันจะค่อยข้ามเศียรพระ
เดี๋ยวเอาโชว์ก่อนโชว์เรียกก่อน
อาจจะเบิ่งให้เบิ่งว่าข้ามเศียรแบบใด
ครับ
เดี๋ยวให้ทุกฟัง
เอา
แต่ว่ามั่นใจ8มีแน่นอน8
แบบมีแน่นอน
มีแน่นอน
แม่น
เอาจังสี่บ่แม่น 85 นำเขาบ่
8 ล้านเปอร์เซ็นต์คือเขาบ่พอ
จักสีบนหรือสิล่างแน่นบ่การันตีนะ
บ่การันตีแต่ว่า มันมี8อยู่แล้ว
มีแปดแล้วจัก
แต่ว่าช่วงนี้85ก็หาบ่ได้แล้วเนาะ
8 8 5มันก็ อาจเป็นมีบนเด้อของเพิ่นน่ะ
นี่
อาจเป็นไปได้เนาะล่างคงสิบ่แม่นดอกแต่ว่าเพิ่นก็บ่ประมาทเพิ่นบ่ได้
ครับ
ครับ
นี่ไหมนี่
แน่นอนของเพิ่นอยู่ แม่นบ่ล่ะเฮาเดี๋ยวเพิ่นนั่งเอาเนาะ
ครับ
แล้วเฮาคำนวณนี่มันก็ใกล้เคียงกันนี่ล่ะว่าแต่ว่ามันสู้เพิ่นบ่ได้ดอก
ครับ
มีโอกาสมาสูงบ่พอแปด
โอกาสสูง
เด่นเลยบ่ซะ
เด่น
บนล่างเลยบ่
แม่นทั้งสิแปลหยัง แปดมีแน่นอน เจ้าคิดว่าแปดกับศูนย์เจ้าเรียกเอาตัวไหนก็ถามเจ้าซ้ำนี่เอา
ขอผมมักแปด
เออมักแปดเนาะ
นะโอเคมา
เก้ากับศูนย์จะเรียกตัวไหนเอา
ผมมักเก้า
เออเอานั่นเป็นไป เจ้าค่อยเบิ่งอดีตวิดีโอแปดเก้าข่อยก็บ่ได้ให้ดอกถ้าผู้ใดบ่มัก ให้ซื้อเอาเด้อ แปดเก้าเก้าแปดเดี๋ยวเสีย อันนี้เว้าให้ฟังซื้อมันสิหลายตัวข่อยก็สิซื้อคือเก่าข่อยเป็นคนซื้ออยู่แล้วแหม
อืม
ข่อยเอาหมดหน้าตักข่อยอ่ะข่อยบ่ยอมหนีว่ะ
หมดเบื้องหนึงก็ได้52 25
เออก็ได้52อยู่
จับปักหลักบ่ให้ทีมงานไว้อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าหั้งบ่ได้ให้เด้อนี่ ปักหลักซื้อไว้อยู่แต่ว่าใส่แล้วเขียนไว้ได้อย่างเขียนที่ไว้ให้เบิ่งมันจังค่อยข้ามเตียนปาก
วันนี้การันตีให้ทุ่มหำคือเขาบ่
เลขดับบ่
แม่น
บ่
ห่วย
เพราะว่าบ่มั่นใจปานใดเว้ย
แล้วงวดเบื้องหนึงของพ่อนั่นมันบ่มีนั่นก็บ่มีดีได้อล่ะเบื้องหนึง
แม่นอยู่มันค่อนข้างจะมันจะมาแค่คือกันหกอ่ะ
ดับแน่
แต่เป็นเลขดับบ่เนาะแต่ว่ามันหั่งแต่ของบ่เอาดิ
ครับ
อืม
เออ
นี่บอกก่อน
แต่สวย
หาเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิเสียโอกาสเพิ่นนะเนาะ เดี๋ยวล่ะหน้าได้ล่ะเฮ็ดไว้แล้ว
เบื้องหนึงเลขดับเพิ่นว่าดับก็ดับเนาะสุดยอดเลย
แม่นแต่ว่าข่อยบ่มาการันตีไปรางวัลนี่ เนี่ย ตามเส้นผ้านี่คันถือมาจังซี่บ่ได้ดิ เนี่ย มันขามเสียนเนาะไป มาที่บ่ได้มันต้องวนมาทางนี้ วนมาทางนี้เนาะไป285เขาดิ
อืม
อืม
เนี่ย
เขาลอกเลย
นี่285แต่มันมาวนมาที่เขาแบบนี้
อ๋อ
มันไปแบบนี้มันไปบ่ได้มันไปแบบนี้บ่ได้มันขามเสียนพระ
อืม
อ๋อ
มันขามเสียนสิไป48 84นี่ก็บ่ได้เนี่ยมันบ่ได้นะมันขามเสียนเพิ่น
ครับ
มันต้องมาพี่ ลงมาพี่เนาะไปอยู่ใต้ สิเว้าสู่ฟัง
ครับครับ
แต่มันสิเฮาก็ให้ไปซื่อๆว่าเฮาไปออกไปหาก็ออกได้ บ่มันบ่ได้ข้ามเสียนเพิ่นเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้มันสิไปบ่ได้มันไปตรงนี้บ่ได้เนี่ย เนี่ยไปตรงนี้บ่ได้
ตาม หลักวิเคราะห์ของพ่อนี่เปอร์เซ็นต์85นี่
แม่น
มีโอกาสสูงบ่พ่อ
มีโอกาสสูงกันอยู่เด้85 58
ครับ
มันมีมันมาทั้งที่เด้เนี่ย
แต่เพิ่นว่ามันออกยากเลย
มันบ่ยากดอก85เคยถืออยู่กัน
อืม
เบิ่งว่าปีหนึ่งนี่มันออกยากอยู่ปีหนึ่งย้อนหลังนี่
แม่มันออกทีละปีน่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็บ่แน่นอน
อืม
อาจสิเป็น84ก็บ่ได้อีก
ของพ่อไสววิ่งล่าง8
แม่น
แปด
กับ 3คือบ่เห็น
86 86ก็ได้เนี่ย89ก็ได้เนี่ย
แต่ว่าบ่ได้จับ85ไหมของพ่อไสว
บ่ได้จับดอกมันหลายตัว
อืม
มันคือคืนเนี่ยมันสิว่าได้
ฮะ
ครับ
คือเอาของเพิ่นนะการออกก่อนเพิ่นไงเนี่ย
อ่า
อืม
แม่นบ่อันนี้เขาออกทีหลังเพิ่นก็บ่เอา
อืม
อืม
เอาไปมันก็บ่นั่นดอก
แต่ก็ถือว่าส้นกันอยู่ในสูตรของพ่อไสว
ส้นกันอยู่ แม่นแม่นส้นกันอยู่8 5เลยนะ
ครับ
อืม
แม่นของผมเป็น858
อืม
เป็น86 89 83ไปเด้
อืม
แล้วพี่เอาไป มันว่า85มันก็มีอยู่แต่84เนี่ยมันข้ามเสียนเพิ่นนี่ข่อยยังไงเด้อ
อืม
ข้ามเสียนข้ามเสียนพระ
ครับ
มันก็ไปบ่ได้ ว่าสิบอกว่าแล้วมันคือการบ่แน่นอนหามันข้ามเสียตั้งแต่แต่เก่าบ่เคยข้ามดอก
นี่มาเอาอีกแล้วนอนอีกแล้ว
เพิ่นมาหาอยู่
วัดกันตัวนี่กับอาจารย์นี่
อาจารย์เพิ่นก็มาอยู่ตัว เพิ่นมาพักอยู่นี่อยู่
บ่
ครับ
ร่วมสูตรเลยบ่งวดนี้
แม่นเพิ่นก็มาสอนนั่นสอนนี่ให้อยู่นั่นล่ะ
ครับ
มาสอนให้ว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ เพิ่นการันตีไว้แล้วเมื่อหัน5น่ะ5กับ 7ผมมาตัด7ออก
ครับ ครับ
เหลือ5บัดนี้จะไปดับล่างออกล่างพร้อม <laughs> ว่ามีหาผลแรงๆเลยนะ จะได้อยู่
แล้วงวดนี้พ่อไสวการันตีตัวใดครับ
8 วะ
แปด
8 มีแน่นอน
ขนาดตีตัวแปด
อืม
สูตรหนึ่งเรานี้8กับ0
อืม
จะสอบตัวไหนล่ะสูตรหนึ่งอะมี9กับ0สอบตัวไหนมีแน่นอนอะไรมันไม่ผิด
อืม
เด็กพวกนี้ไม่ผิดเลย
ทับส้นกันเบิดเลย890
มันสิบ่มีศูนย์กะสิมี8ที่นะอันนั้นก็บ่มีศูนย์ก็มี9ไปซั่นนะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
บ่ห่างกับ8กับ 2ตัด8ออก
อืม อืม
แล้วก็มาตัดอันนั้นนี่9กับ2อีก
ครับ
มาตัด9ออกเหลือ2
อืม
อืม
เห็นบ่
ครับ
ก็เลยไปตัด3ออกอีกเอา3ไปใส่เอา2ไปใส่3เดี๋ยวผมเมื่อนั้น
อืม
ก็เลยเป็นหา2กูบ่ได้ให้เบิ่งกูซื้อดีกว่าซื้อ
ครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณ
อันนี้คือการเราเว้า
เอ๊ะ
เข้าใจเนาะ FC ก็ว่าอยากเขาความเข้าใจเนาะไปซื้อหวยเนี่ยแต่ว่าเลขคำนวณมันคือหลายตัวให้ตัวเดียวมันก็ มันบ่ขีดตัวป้องเลยก็จะถือ
<laughs> มันสิหลุดปองมันเนาะตัวเดียว
ขีดตัวป้องแต่ว่าเลขล่างนี่คิดว่าถ้ามันมีแปดก็บ่เกิน83
ขี่สุปอง
อืม
82บ่เกินนี้เนาะไป
เด็กขี่สุปองเด้
เป็นมีบนเด้อของเพิ่น
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนาะล่างคงสิบ่แม่นดอกแต่ว่าเพิ่นก็ว่าประวัติเพิ่นบ่ได้
ครับ
ครับ
นี่ไหม
แน่นอนของเพิ่นอยู่ แม่นบ่ล่ะเฮาเดี๋ยวเพิ่นนั่งเอาเนาะ
ครับ
แล้วเฮาคำนวณนี่มันก็ใกล้เคียงกันนี่ล่ะว่าแต่ว่ามันสู้เพิ่นบ่ได้ดอก
ครับ
มีโอกาสมาสูงบ่พอแปด
โอกาสสูง
เด่นเลยบ่ทอ
เด่น
บนล่างเลยบ่
แม่นทั้ง18อย่าง แปดมีแน่นอน เจ้าคิดว่า8กับ0เจ้าเรียกเอาตัวไหนก็ถามเจ้าซ้ำนี่เอา
ขอผมมักแปด
มัก 8เนาะ
อ่ะโอเคมา
9กับ0จะเรียกตัวไหนเอา
ผมมักเก้า
เอานั่นเป็นไป เจ้าค่อยเบิ่งอดีตวิดีโอ89ข่อยก็บ่ได้ให้ดอกถ้าผู้ใดบ่มัก ให้ซื้อเอาเด้อ89 98แล้วแต่ อันนี้เว้าให้ฟังซื้อมันสิหลายตัวข่อยสิซื้อคือเก่าข่อยเป็นคนซื้ออยู่แล้วแหม
อืม
ข่อยเอาหมดหน้าตักข่อยอ่ะข่อยบ่ยอมหนีว่ะ
หมดเบื้องหนึงก็ได้52 25
ก็ได้52อยู่
จับปักหลักบ่ให้ทีมงานไว้อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าบ่ได้ให้เด้อนี่ ปักหลักซื้อไว้อยู่แต่ว่าใส่แล้วเขียนไว้ได้อย่างเขียนที่ว่าให้เบิ่งมันจังค่อยกำเขียนปาก
วันนี้การันตีให้ทุ่มหำคือเขาวะ
เลขดับบ่
แม่น
บ่
ห่วย
เพราะว่าบ่มั่นใจปานใดเพิ่น
แล้วงวดเบื้องหนึงของพ่อนั่นมันบ่มีนั่นก็บ่มีอีหลีได้อล่ะเบื้องหนึง
แม่น